เนสกาแฟเรดครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ หอมกรุ่นเหมือนเดิม
ขอโทษขอโทษ เนี่ยครับ บรรยากาศคึกคักจริงๆนะฮะ
ตัวนี้ใช้ไม้ได้เลยนะฮะ เอฟเฟกต์สบายสบายฮัลโหล ร้องคาราโอเกะได้เลยนะฮะ ฮัลโหล ตัวนี้ใช้ร้องคาราโอเกะอะไรก็ได้นะครับตัวนี้เป็นไมค์เอฟเฟกต์แท้นะฮะตัวนี้เอาไปสักอาทิตย์หนึ่งดังไม่เพราะเอามาคืน ตัวนี้17,000ครับเกินหมื่นฮะเกินหมื่น ตัวนี้16,000เอาไปที่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งใครดังไม่เพราะเอามาคืน เล่นกดเลยครับเป็น USB AUX คอมโน้ตบุ๊กใส่ได้หมดเล่นได้ทั้งไฟบ้านไฟแบตครับ เล่น ใกล้สงกรานต์แล้วเอาไปใช้ดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคว่า อันนี้เป็น8 นิ้วคู่ อันนี้10 นิ้วเดียว อันนี้ แล้วแต่ชอบเลยนะเอาไปสักอาทิตย์หนึ่งรับประกันด้วย แล้วนี่นะฮะ จะไม่ได้ยินเสียงจีแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยใครว่างจัดชุดนี้หน่อยเดี๋ยว มิก6นะฮะ ใช่ไหม
16,000
เดี๋ยวจัดให้เลยพี่
ฮะ
เอาไปเลยพี่มัน 6,200นี่นะครบเลยนะ
เออ บ่แพงครับบ่แพง
แล้วเป็น 2G ด้วย ครบชุดเลยพี่ เดี๋ยวอันนี้6,200เอาไปแค่ 5,900ผมแถมให้เอาไปเป็นภาระ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปบอกร้านนั้นเบาๆหน่อยดินะ มารู้จักของพระของเนนเลย จริงๆอยากร้องเพลงนะฮะแต่พอดีวันนี้ไลฟ์สดอยู่วันนี้คุณพจน์คนยโสมาด้วยนะครับวันนี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้ได้ออกทีวีไม่รู้ใครหนีเมียมาเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ต้องแจ้งคุณพจน์ด้วยนะจะได้เซ็นเซอร์
อ๋อเซ็นเซอร์ไม่ทันป่าของผมดูอยู่ใน
ตู้ได้ของตู้ได้ใบเดียวได้
อ๋อครับผมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับพจน์คนยโสนะครับ
เอาง่ายๆดังแบบงงๆฮะ วันนี้ โชคดีหน่อยคุณพจน์มาวันนี้นะ
ของผมไม่มีเซ็นเซอร์ป่าไม่มีเซ็นเซอร์
ไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะเพราะว่าไม่มีใครหนีมาเที่ยวนะครับ
เป็นคลิปไลฟ์สดตลอดครับ
เนี่ยไม่ทันนะฮะ
ส่วนมากไม่ได้ตัดต่อด้วยนะคือ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ตัดไม่ทันแล้วล่ะ อันนี้เป็นไมค์ลอยด้วยนะฮะเอฟเฟกต์ร้องเพลงคาราโอเกะสบายๆครับ พี่เอาไปสักอาทิตย์หนึ่งใครบอกไม่เพราะแม้แต่คนเดียวเอามาคืนเลยฮะ ทุนมันสูงแต่คุ้มครับแพงตอนซื้อแต่ถูกตอนใช้ครับ
แบตได้นานเท่าไหร่ครับ
ถ้าเปิด 50% ได้ทั้งวัน แต่ถ้าอัดเนี่ยก็ 4-6 ชั่วโมงอยู่ที่เราอัด แต่ไม่ต้องกลัวพี่ไฟไม่พอพี่โยนจากรถจากบ้านได้เลย ลิเธียมแท้นะครับนี่ฟังเสียงได้ไม่มีจีไม่มีเดือด บลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ได้โน้ตบุ๊กใส่ได้ ตัวนี้3,200ที่ตัวใหม่ 2G นี่ตัวนี้
ป๋าเลยยังไม่ได้ลองยัง
ฮะ
ลองยัง2G
เนี่ย
อ๋ออ๋อ
ขายไป2 ชุดแล้ว
ขายไปแล้ว โทษนะครับ นะครับ วันนี้อาจจะเข้าหาป๋านัดยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก ลูกค้าเยอะมากนะครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านนะครับ ก็มารับชมหรือมาฟังเสียงนะครับ ชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ ก็ไม่ได้บังคับในการซื้อนะครับ ซื้อเพราะว่าเราชอบเสียงเราชอบอยากฟังเราก็ซื้อไปนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่แนะนำนะครับผมอยู่กับผมมานานมากนะครับป๋านัดนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยือนที่ตลาดสังกะสีนะ คนเต็มแบบ ผมไม่รู้จะพูดคำไหนนะ <coughs> ผมเข้าหาป๋านัดไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องไปถาม ลูกค้านะครับ ซื้อไป2ตัวนะครับ วันนี้
17,000ตัวนี้17,000ครับ พี่ทีเดียวเลย16,000แถมไม้ลอยให้หนึ่งคู่15,000แถมไม้ลอยให้หนึ่งคู่
โอ้โห
1 อาทิตย์ ไม่ใช่แล้วปกติถ้ามาอยู่หน้ากล้องไม่ใจถึงขนาดนี้
อันนี้รีบรับประกันเลยไหม
เอาง่ายๆพี่ จะรู้สึกแพงตอนที่พี่ซื้อ แต่พี่จะรู้สึกดีตอนที่มีคนมาชมพี่ว่า เอาอะไรมาเล่น6 เดือน
โหนี่ลูกค้าซื้อไปกี่ชุดครับ
ขอสองชุดครับสองคน
โอ้โห
สองคน
สองคนเลย
ครับ <laughs> มากับเพื่อนพาเพื่อนมา
ผมต้องการไม่ต้องการเงินอย่างเดียว
โอ้ครับผมครับโอ้ขอบคุณ
ครับ ติดตามมานานแล้ว
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เลยอยากรู้ว่ามันจริงไหม
เอาไปพิสูจน์นะครับ
มี
<laughs> ได้ยินฟังเสียงแล้วชอบ
จะว้าวุ่นหน่อยครับวันนี้
อ๋อ
ไอ้ อาร์ตยกคือรถพี่ก็เลย นี่เลย
ป๋าลองไปอีกทีนึงตัวเดียว
ได้เลย
มิกนี่เอาสายอะไรป่ะ พ่อ
จริงๆแล้วมันเพลงมันเล่นได้เยอะพี่แต่วันนี้มันจำกัดหน่อย
คือบางเพลงผมลงใน YouTube ไม่ได้นะครับต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ
มันจริงๆมัน อะไรฮะ
ดังแน่นตรงนี้มั้ย
เฮ้ยผมแถมไม้ให้ไปเป็นภาระด้วย ครับ
เนี่ยครับ <laughs> แถมไมค์ให้เป็นภาระด้วยนะครับ มีทั้งแอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็มีทั้งไมค์ทั้ง mix นะครับแล้วก็ดอกลำโพง
เปิดเพลงคู่ทำไงอ่ะ
แล้วก็
ใช่
<coughs> ลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ก็
เฮ้ย
สามารถ ซื้อได้ทั้งสองแบบนะครับ
ดูในเพจแก ตามไปยันตลาดไทยหมดแล้ว
โอ้โห ไปถึงตลาดไทยเลยนะครับลูกค้า
ครับตามตลาดไทยเลย
อยู่สองที่ใช่ไหมป่าตอนนี้
ครับ ตอนนี้ออกแค่ตลาดไทยกับตลาดสังกะสี
อ๋อนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานส่งเพราะยิ่งใกล้สงกรานต์ รบกวนลูกค้านิดนึง
ป๋าผมดูในเพจอ่ะมันแค่อันนี้มันกี่1,500 บาทใช่ไหม กี่บาทอันนี้
ตัวนี้เป็น 2G ตัวใหม่เลย1,500 วัตต์ครับ
ผมดูในเพจของคนอื่นเขาว่า540 วัตต์เอง
ตัวนี้พี่ได้นี่ด้วยพี่ได้ 2G ด้วย
นี่นะครับ
อันนี้ชุด ปรับเสียงเพลง ดูข้างหน้าไฟนี่จะสวย
อ๋อได้ครับ ขอออกนิดนึงครับ
ฮัลโหลเช็คว่า ที่เช็คว่า ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 ตัวนี้ 17,000 ครับ เราขายพี่เขามาเนี่ย 66,000 ตัวเดียวจบเลยบลูทูธ USB AUX อะไรทุกอย่างได้หมดครับเล่นต่อเนื่องได้แล้วก็ไฟบ้านได้
นะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนของลำโพงบลูทูธนะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้เกี่ยวกับแอมจิ๋วนะแต่แอมจิ๋วอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ คนละส่วนกันแล้วก็ ปานัทก็ขายทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือทั้งแอมจิ๋วแล้วก็เป็นทั้ง ลำโพงบลูทูธนะครับ ลูกค้าก็สนใจเยอะมากนะวันนี้ขายได้เยอะจริงๆนะ ขายดีนะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะ เนี่ยบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับ
นี่ ไอ้ขอไม่ลอยชุดหนึ่งไม่ลอย ไม่ต้องซื้อถ่านด้วย ไม่ต้องซื้อถ่าน ไอ้ชาร์จเอาไง ตัวนี้1,000 กว่าบาท ที่ชาร์จอยู่ในเนี้ย
อ๋อ
มาจากเมืองกาญอย่างเงี้ยขับมาจากขอนแก่นอย่างเงี้ย
ครับผมวันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับป๋าเท่าไหร่นะวุ่นวาย
คือจะเป็นอย่างเงี้ยครับทุกนัดเลยคือโชคดีอย่างหนึ่งพอเราไปขายที่ไหนแล้วไม่เหงา
<laughs> อ๋อ <laughs>
คนมาดูเยอะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ของผมใช้ได้ผลจริง
อ๋อครับผม
เนี่ยตะกี้ไปแล้วนะ16,000
อ๋อวันนี้มีอะไรฝากถึงลูกค้าบ้าง
ก็ หลักๆเลยเนี่ยถ้าไม่มี FC นะครับก็ไม่มีวันนี้ไม่มีลูกค้าที่ติดตามคุณพจน์นะครับก็ไม่มาถึงผม
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือนี่ที่ตลาดเนี่ย ใครจะมาค้าขายนะครับติดต่อเลยนะน้องดีม
อ๋อเจ้าของตลาดคนนั้นคนนั้นเขาเจอผมเรื่อยเจอผมเรื่อย
เจ้าของตลาด เจ้าของตลาดสุดสวยน่ารักครับ
<laughs>
น้องดีม
มาไลฟ์สดอยู่เรื่อยครับ
ครับผมมา
เดี๋ยวสักพักผมอาจจะเดินไลฟ์สดตรงตลาดนี้ก่อนสักแป๊บนะป่านะ
ครับ ดูแลดีดูแลดีไม่ใช่ผมคนเดียวนะทุกคนนะใครที่
อ๋อ
จะมาค้าขายแล้วหาที่ไม่ได้
อืม
มาให้ได้เลยครับวันอาทิตย์เนี่ย
อืม ยังไงถ้าคนอยากมาติดต่อไปหาป๋าเลยก็ได้นะป๋า
ครับผมร้านอยู่ที่ท่าเรืออยุธยานะครับผม
อ๋อครับผม
ร้านอยู่ที่นั่นแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์อ่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าสนใจให้สั่งล่วงหน้าเลยเนี่ยผมทำตัวนี้ยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย
ครับผม อืม
ตะกี้มิกแยกก็ลองไปแล้วแต่เนี้ยมาถึงขั้นตอนนี้ว่า
อืม
เอาเป็นสาระทุกอย่างคือ ดอกเนี่ย10 นิ้วเนี่ย
อืม
หรือจะเป็น6 นิ้ว8 นิ้วแล้วก็ช่าง ลูกค้า เล่นคู่อะเอาคู่เนี้ยเอาคู่เนี้ย
ครับ
สำหรับตัวนี้หรืออะไรก็ช่างถ้าต้องการเล่นในบ้านนะที่มีกำลังไฟอยู่แค่12โวลต์เนี่ย
ครับ
ต้องการหนักๆเบสให้มันแบบออกมาแล้วถูกใจเลย แนะนำตัวนี้เลยครับตัวเนี้ย
ครับ
ตัวมาใหม่อ่ะ
ตัวนี้นะครับ ตอนนี้กำลังไฟมันมาเนี่ย ตัวนี้ก็ 2,200 วัตต์กำลังไฟมันมาอยู่ที่ 48 โวลต์ซึ่งเอามาใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
อืม
ต้องจัดการซะก่อนนะครับไม่งั้นพังนะครับ ดูจากตรงนี้ มูลในการเอาไปเล่นเอา switching มาตัวนี้ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คนที่ยังไม่รู้ก็เยอะนะครับตอนนี้ทำให้คนที่ยังไม่รู้แล้วกัน
ครับ
สมมติว่าเรามี switching หรืออะไรก็ช่าง 12 โวลต์นะครับ
ครับผม
ที่ 12 โวลต์ นะครับ แล้วเบสออกมารู้เรื่องเลยฮะถ้าทำแบบนี้นะ พอดีตะกี้ติดขายลูกค้าก็เลยไม่ได้ จริงๆเราไลฟ์สดกันประมาณบ่าย 2นะ ไม่ค่อยได้
ส่วนมากมาตั้งแต่หัววันนะป่าป่านนี้เสร็จไปแล้ว
ครับ
<laughs> ตอนนี้ยาวเลยนะ เข้าไหม
ว่าวางยาแล้วล่ะ ก็ไม่ใช่เนี่ยทำไมไฟไม่เข้า
ผมว่าเป็นที่ปลั๊กหรือเปล่าป่า ลองเปลี่ยนดูเสียบใหม่ดิ
แล้วทำไมไฟแดงไม่ขึ้น มันจะอยู่ที่ประมาณ48โวลต์ เห็นไหม เห็นไหม ซึ่งเอาไปใส่แอมไม่ได้นะพังเลยนะ
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องปรับทวนเข็มนาฬิกา ตัวนี้นะตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมัน นะครับปรับทวนเข็มนาฬิกาสมมติว่าดอกเนี่ยชุดเนี้ย
ครับ
ตัวเนี้ย ก็ไม่ควรเกิน 26 26หรือ30ประมาณนี้อย่าให้เกิน แล้วรู้เรื่องเลยครับ เนี่ย ตอนนี้ เนี่ยยังไม่ลงครับยัง30กว่า นี่30 เดี๋ยวผมจะเล่นที่30นะ
ครับ
แต่ถ้าฐานปลอดภัยเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสัก26ก็ดีกว่า เพราะมันเป็นคู่
Initializing sound system. Sound system activated.
เนี่ยแล้วก็
Initiating sound check.
เนี่ยแล้วก็ไฟเข้าไปเลย แล้วดูบวกลบนะดูบวกลบอันนี้บวก 2 โวลต์นะ แต่เล่นไปที่29 30ดูนะ
Initiating sound check. Preparing and initiating bass test.
แล้วตอนนี้เบสจะมาเป็นลูกเลย
อืม
ถังใส่ข้าวสารธัญพืช
ครับผมครับสวัสดีครับผมโอ้ FC เหรอครับ
กด
สวัสดีครับโอ้มาจากไหนครับเนี่ย
ผมมาจากน้ำแดงนี่เองครับ
อ๋อครับผม พจน์คนยโสครับติดตามมานานหรือยัง
นานครับ เห็นเลยเด็ดมาดูครับ
นะครับก็ เป็นการลองเสียงนะครับ หน้าร้าน ป๋านัดลูกค้า FC มาเพียบเลยนะวันนี้ <coughs> ขอถ่ายหน้าของ FC แล้วนะครับ
อันนี้มาดูตัวใหม่ของเล่นเอฟเฟกต์
นะ อ๋อเอฟเฟกต์ครับป๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
วันนี้มีลูกเล่นมาเยอะ พี่แป๊บนึงนะ
<laughs> ขอดูเอฟเฟกต์ของป๋านัดหน่อย เนี่ยครับ ก็มันเป็นบรรยากาศนะครับ หน้าร้านป๋านัด
เนี่ยตัวนี้เป็น
ตัวไหนป๋า
อันนี้แม่ของเล่นไหนตัวนี้
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์
ตัวนี้จริงๆมันอยู่ในตู้
อ๋อ
ทีนี้บางทีลูกค้าเนี่ยอยาก จะไปใช้ไมค์ร้องเพลงนะครับหรือว่าเป็น mix ที่ไม่มีบลูทูธหรืออุปกรณ์ใดๆที่มันไม่มีบลูทูธนะครับ
ครับผม
เอาตัวนี้ไปใช้เลยราคาไม่แพงไม่ผิดหวังนะครับนี่เลยฮะ ถ้าเป็นไฟบ้านก็คือเสียบเข้ามาเลย
อ๋อ
เสียบเข้ามาเลยแต่ถ้าเป็นไฟแบต ก็คือต่อเลยแล้วเอาคู่เนี้ยอันนี้ทั้ง in ทั้ง out ได้หมดเอา put input ได้
ครับ ครับผม
เอามาเข้าที่ช่อง AUX ของแอมนะครับ นะฮะ แล้วตอนเนี้ยเราไม่เอาละไม่บลูทูธนี่แหละนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ บลูทูธก็ไปนี่เลย บลูทูธเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้เลย
อันนี้ก็เป็น ใส่ตัวรับสัญญาณบลูทูธระยะไกลเข้าไปนะครับ
เล่นจากนี้ได้เลย
อ๋อ
อันนี้ไม่ ตัวนี้ข้อพิเศษคือมันเล่นไม้ได้เลย ฮัลโหลชื่อ อันนี้เล่นไมค์ได้เลยนะฮะ ฮัลโหล test ทดสอบ ฮัลโหลอันนี้เล่นไมค์ได้เลยแล้วเป็นเอฟเฟกต์ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 test ทดสอบตอนนี้ไมค์เล่นได้อีก2ตัว มีบลูทูธด้วย
อืม
นะฮะเพลงก็เล่นไป ไม่รวมนะฮะแม่ไม่รวม เนี่ยเอาไปติดตรงไหนก็ได้นะฮะ เขาเรียก จริงๆแล้วมันอยู่ในตู้ไอ้นี่
อืม
นะครับก็เอามาวันนี้มีตัวนี้นะฮะกับตัวนี้ที่น่าเล่นนะฮะ ที่เล่นง่ายๆส่วนวิธีต่างๆ
อืม
โทรสอบถามได้นะครับหรือว่า แอดมาทางไลน์หรือสอบถามคุณพจน์ก็ได้แต่ถ้าดีๆก็คือ
ครับผม
ติดต่อทาง
ครับผม
โทรมาหาผมได้เลยเพราะว่าติดต่อไปทางคุณพจน์อาจจะบางทีคุณพจน์ไม่ว่าง
อัน อันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ๆนะครับป๋านะ
ครับผมเป็นของเล่นใหม่ๆที่วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้นำเสนอเท่าไหร่นะครับ
นะครับ
เพราะวันนี้ ก็คืออยู่ตรงไหนก็ไม่เหงา
ฝากถึง FC นิดนึงป๋า
ครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไงก็ไม่ลืมครับแล้วก็ขอบคุณ ทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้ง FC ด้วยนะครับที่ ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับป๋านัทตลาดไทยแล้วก็ลืมซะไม่ได้แล้วก็คุณพจน์นะครับที่ ช่วยเหลือมาตลอดนะครับแล้วก็ทั้งพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับทางกัมพูชาแล้วตอนนี้ทางเวียดนามด้วยนะครับแล้วก็ไปทางพม่าด้วยขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางใต้ด้วยแล้วก็ FC ที่ทางเหนือนะครับก็เยอะ เมื่อก่อนไม่รู้จักคำว่า FC นะ <laughs> ตอนนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ ลงไปมันรายละเอียดมันไม่เยอะนะครับก็ อันนี้แค่คร่าวๆรายละเอียดเยอะๆก็คือโทรมาคุยได้นะครับโทรมาคุยก่อนได้แล้วก็
ครับผม
โทรมาสายนิดนึงนะครับสัก10 โมงไปแล้วนะฮะเพราะว่า ตื่นสาย นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับทุกชิ้นทุกอย่างนะครับก็จะมีของเล่นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็ใกล้สงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยเราจะถึงแล้วก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงและก็ร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บนะครับ อย่าจนนะครับ น่ารักน่ารักครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับป๋านะสวัสดีนะครับสวัสดีครับโอเคครับ